อ่า
ตกลงมาทีเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ชลบุรีค่ะ มีรถกระบะของวัยรุ่นนะคะ เขาก็ขับลงไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบางพระ
ครับ
ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยน้ำไม่ค่อยเยอะสามารถขับรถลงไปได้
อืม
ขับรถลงไปเลยค่ะ จอดรถ ตกปลา เปิดเพลง ดื่มเหล้า
อืม
แต่พอชลประทานเขาผันน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำน้ำมา
ครับ
พยายามจะขับรถกระบะหนีออกมา ไม่ทันไปติดหล่มแบบนี้ กลายเป็นว่าเดือดร้อนชาวบ้านเขาอีก
คือเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดให้เข้ามาได้แต่ตรงจุดนี้เขาไม่ได้ให้เอารถลงมานะ
ใช่ค่ะ แต่คุณขับรถลงไปค่ะ
เออ
กลายเป็นว่าเดือดร้อนคนที่ต้องมาช่วยอีกนี่ค่ะ
ครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แอบขับรถกระบะอีซูซุสีดำอะนะคะ ลงไปจอดในอ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลย
คือเป็นจุดที่น้ำไม่สูงอะค่ะ
ครับ
ขับลงไปได้ก็เขาก็ไปตกปลา ดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง
สบายใจ
พอกรมชลประทานผันน้ำเข้ามา
อยู่ในมือแม่แล้วสบายใจ
ขับรถหนีไม่ทัน ติดหล่มนะคะ เดือดร้อนชาวบ้านเขาต้องเอารถกระบะมาสองคันน่ะ
ตุดหมา
ช่วยลากนะคะ แล้วก็ต้องประสานรถสิบล้อมาลาก